ครับ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยสินค้านะครับ กระเป๋านะครับ พ่อแม่พี่น้อง หรือผ้าเช็ดเท้าผืนละยี่สิบบาทเองนะครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องขาดเหลืออะไรที่ต้องการใช้ที่บ้านนะครับ เมื่อท่านมาตลาดป่างิ้วแล้วนะครับ ท่านจะไม่ผิดหวังเลยนะครับ ก็มีสินค้าเยอะแยะมากมายที่มาคอยต้อนรับทุกท่านนะครับ นี่ก็จะเป็นไส้กรอกนะครับ เพื่อนๆ โอ้ น่าทานทั้งนั้นนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสที่ดีนะครับ เพราะผมก็ไม่เคยมานะครับ วันนี้เมื่อไม่เห็นผู้คนฝูงชนเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ที่ตลาดป่างิ้วแห่งนี้นะครับ ก็มีตลาดนัดนะครับ ก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาจับจ่ายซื้อกับข้าวกับปลานะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ <laughs> ขายดีไหมครับ
ครับผม
อ๋อ อยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
เนี่ยเอาอยู่แม่เจดีย์ครับ
อ๋อ อยู่แม่เจดีย์นู่น อ๋อ ครับ ก็มีทุกวันศุกร์ใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
อ่า ครับ แล้ววันเสาร์ไปเที่ยววังเหนือสิครับ
ครับผม
<laughs> ไปไหม
ไปครับ
โอ้โห ก็ไปด้วย
ครับ
นี่ พ่อค้าตัวจริง แม่ค้าตัวจริงครับ
ขายดี
อ่า ข้ามดอย ข้ามหลายดอยเลยเนาะ <laughs> โอ้ สู้ชีวิตนะ อันนี้ก็ทอดกันใหม่ๆเลยนะครับทอดกันจะจะ <laughs> อ่า ชุบแป้งทอดทอดไฟเห็ดนะ อ่า อ่าร้อนๆเลยอร่อยอร่อยนะครับ ครับ พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆได้มาแล้วอย่าลืมมาแวะอุดหนุนกันนะครับ ที่นี่ เราทำใหม่ๆสดๆเลยนะครับ รับรองว่าอร่อย <laughs> อ่าขอบคุณนะ นี่แหละครับตลาดป่างิ้ว ก็จะติดเซเว่นนะครับ แถวรอบๆบริเวณเซเว่นนี่ใช่ทั้งนั้นเลยนะครับก็เป็นบริเวณที่ตั้งร้านค้าของตลาดนัดนะครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่มาแล้ว ก็เลือกซื้อเลือกใช้นะครับ หรือท่านจะเดินเที่ยวชมตลาด พ่อสาวงามๆก่อนก็ได้นะครับ ที่นี่มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่แหละครับที่หน้าเซเว่น นะครับ แถวบริเวณรอบๆข้างนี่ก็ จะ เป็นตลาดร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่ เอามาไว้คอยไว้ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องและ ประชาชนที่จะมาจับจ่ายเรียกซื้อนะครับ อ่าที่นี่ก็เสี่ยงโชคนะครับมีร้อยแลกหกล้านได้เลยนะครับ มีร้อยแลกหกล้านนะครับก็มาที่นี่ได้รับรองว่าเมื่อมาที่นี่แล้วจะไม่ผิดหวังนะครับ มีเยอะแยะมากมายที่ให้ท่านเลือกนะครับ แม่ค้าก็งามๆและก็ใจดีด้วยนะครับ
ขอดูหน่อยนะจ๊ะ
นี่ผมไลฟ์อยู่นะครับ นี่แหละครับทุกๆวันศุกร์นะครับที่ตลาดป่างิ้วของเรานี้นะครับก็มีทุกวันศุกร์นะครับ พ่อแม่พี่น้อง ถ้าท่านยังไม่เคยมานะครับ ก็รู้สึกว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนมากันเยอะแยะนะครับที่มาจับจ่าย ซื้อกับข้าวกับปลาซื้ออาหารหรือซื้อของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องถ้าได้มาแล้วนะครับท่านจะไม่ผิดหวังเลยนะครับ เพราะตลาดป่างิ้วแห่งนี้เป็นตลาดที่มาตรฐานนะครับ รับรองของที่เอามาจำหน่ายก็ สะอาดปลอดภัยถูกสุขลักษณะนะครับถูกสุขอนามัยนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆที่อยู่ทั้งบ้านนะครับ วันนี้ยังไม่มีอะไรรับประทานนะครับก็มาที่ตลาดป่างิ้วนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็เตรียมไว้ต้อนรับท่านอยู่แล้วนะครับ นี่ก็หมูทอดกระเทียมนะครับ พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆ นี่ก็เป็นทางเข้านะครับร้านแรกก็จะเป็น ร้านหมูทอดกระเทียมนะครับ โอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับตับไก่หมูสามชั้นหมูสันคอ นะครับเลยจะเป็นหมูติดมัน เรียกว่าหมูหมูทั้งนั้น <laughs> นะครับ พ่อค้าก็รูปหล่อด้วยนะครับ แถมใจดีเนาะซื้อหมูแถมถุงนะครับ <laughs> ก็เป็นเพราะอย่างนี้นะครับ บ้านป่างิ้วนะครับตลาดนัดที่บ้านป่างิ้วมีทุกวันศุกร์นะครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ยังไม่เคยมานะครับเมื่อท่านมาแล้วนะครับก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุน นะครับร้านแรกเลยก็คือร้าน หมูทอด นะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผักสดนะครับ ผักสดนี่ก็สดจากไร่ใหม่จากสวนเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องรับรองได้ว่าไม่ต้องกลัวผิดหวัง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อย่างหมูปิ้งนะครับก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าได้มาแล้วก็มาแวะอุดหนุนกันนะครับรับรองว่าเราทำกันสดๆใหม่ๆอร่อยอร่อยนะครับ ปิ้งกันให้เห็นๆเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง จะได้รับทานของสดๆของใหม่ๆอร่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นที่ตลาดป่างิ้วของเรานะครับทุกวันศุกร์ นะครับก็จะมีตลาดนัดเช่นนี้และก็จะมีข้าวปลาอาหารนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไก่ย่างข้าวเหนียวนะครับ พ่อแม่พี่น้องหิวแล้วหรือยังครับ เพราะ ยูทูบเบอร์ได้กินแล้วชักท้องร้องแล้ว <laughs> เห็นแล้วหิวเลยครับ ตำมะละกอนะครับหรือส้มตำนะครับก็มีนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเมื่อได้มาแล้วก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนกันนะครับ มีทั้งสองฝั่งภาค ทางนะครับ ร้านค้าเยอะแยะมากมายที่จะรอรับบริการให้พ่อแม่พี่น้องนะครับมาเลือกใช้เลือกซื้อกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมูสะเต๊ะนะครับ <laughs> ปิ้งกันสดๆใหม่ๆเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องรับรองได้เลยว่าท่านมาที่นี่แล้วท่านจะอิ่มอร่อย <laughs> ถ้าไม่อร่อยเอาไม้มาคืนได้นะครับ
เห็นน้ำตาเข้าปลาก็กินไม่ได้
ขอบคุณมากครับ
เคยนะเป็นมันบอกให้พี่ดุ้งเดินลัดแล้วเจาะรั้วเข้าไป จะได้หนีไปด้วยกัน ใช้
อยู่กะ
ไม่ต้องเกรงใคร ผ้าผ่อนไปมองชะแง ก็แลแลแลจน
ไปไหนแล้วอันนี้ของไอ้ดมนะกะ ไปเดี๋ยวกันมาเก็บไปแก
ที่เห็น ฟ้าก็เริ่มจางที่ไปอยู่หนใด ถูกยุงกัดจนตัวลายพลอยถูกยุงกัดจนตัวลายพลอยน้องก็ยังคอยจน
พ่อแม่พี่น้องครับณที่ตลาดป่างิ้วนะครับก็จะมีทุกวันศุกร์นะครับที่จะให้พ่อแม่จับจ่ายซื้อของ นะครับ ไม่ว่าท่านจะซื้ออะไรมาเลือกซื้อกันได้เลยที่ตลาดป่างิ้วนี้ก็รู้สึกว่ามีพ่อแม่พี่น้องและชาวบ้าน เยอะแยะมากมายเลยนะครับ หนึ่งอาทิตย์ก็มีหนึ่งวัน นะครับ อร่อยไหมครับ <laughs> อันนี้ก็ปลาตั้งโกนะครับรับรองได้เลยนะครับว่าปลาตั้งโกเราก็ทอดกัน สดๆใหม่ๆนะอ่าสดๆใหม่ๆร้อนๆ หัวอย่างเดียวหัวลวกปลาก็นะ <laughs> อ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะครับเมื่อท่านมาที่ตลาดป่างิ้ว นะครับก็มี ข้าวปลาอาหารและของสินค้าเยอะแยะมากมายให้ท่านเลือกกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องมาที่ตลาดป่างิ้ว
หลายอย่างนะเจ้า
มาที่เดียวจบครบทุกอย่าง
ฮังเลขาหมู
ขอบคุณหลายเลยครับอ๋อ เนี่ยนะครับ อาหารสดก็มีนะครับท่านไม่ต้องไปใช้แก๊สไม่ต้องไป ดังเตาถ่านนะอ่าเดี๋ยวนี้แม่ค้าไฮเทคแม่ค้าถุงพลาสติก <laughs> อ่าเปิดถุงทานได้เลยครับ อ่า เมื่อท่านเดินเที่ยวตลาดแล้วคอแห้งก็อย่าลืมแวะซื้อน้ำนะครับเนาะ ก็มีเยอะแยะมากมายหลายรสนะครับ
เจ้าแกงหอยก็มีนะเจ้าแกงหอยเจ้า
<laughs>
ฮังเลเจ้าแกงหอยแกงเฮ็ดเจ้า
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆครับ เห็นแล้วน่าทานเห็นแล้วหิวเลยนะครับ ที่ตลาดป่างิ้วของเรามีเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มคั้นสดนะครับ ก็มีไว้บริการพ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นร้านพิซซ่านะครับ กว้างนะครับที่ตลาดป่างิ้วนะครับ เรียกว่าโอ้โห พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆเคยได้มาเดินแล้วหรือยังครับ ถ้ายังลองมาเที่ยวดูนะครับว่าที่ตลาดป่างิ้วนี้มีสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับบางทีพ่อแม่พี่น้องอาจจะถูกอกถูกใจก็ได้นะครับ
ที่ต้องเป็นไป สุดท้าย ก็แค่ต้องหายใจ แล้วไป
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องสินค้าเยอะแยะมากมายที่ให้พ่อแม่พี่น้องเลือกซื้อ เลือกใช้กันนะครับ พี่น้องประชาชนผู้คนก็เยอะแยะมากมายนะครับที่มาเดินตลาดนัดนะครับ <laughs> นะครับพ่อแม่พี่น้องถูกใจ นะครับหรือว่าชอบใจสิ่งไหนนะครับก็เลือกซื้อเลือกหากันดูได้เลยนะครับ รับรองว่าท่านมาที่ตลาดป่างิ้วแล้วท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ มาที่นี่ที่เดียวจบครบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งตัวนะครับ หรือจะเป็นข้าวปลาอาหารนะครับก็มีไว้บริการพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เยอะแยะมากมายให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้เลือกซื้อกันนะครับ นี่ก็ถุงเท้านะครับมาไว้ใส่หน้าหนาวนะครับพ่อแม่พี่น้อง ถุงเท้าจากโรงงานนะครับ มัดละยี่สิบบาท ก็ไม่แพงเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องหาซื้อได้ยากนะครับ นอกจากที่ตลาดนัดเท่านั้นนะครับถ้าซื้อตามห้างตามร้านก็ นั่นก็จะเป็นอีกราคานะครับแต่เดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้องได้มาถึงที่ตลาดนัดแล้วนะครับ ก็อย่าลืมแวะซื้อ แวะ นะครับชมสินค้านะครับใหม่ๆ จากโรงงานนะครับ อันนี้ก็เป็นปลานะครับปลาก็ตัวใหญ่ๆเบิ่มเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ถุงเท่าไหร่นะครับ ถุงละห้าสิบบาทโอ้โหพ่อแม่พี่น้องไม่แพงเลยนะครับเมื่อท่านออกมาแล้วอย่าให้เสียเที่ยวเสียเวลานะครับซื้อปลาไปรับประทานกันนะครับไม่ว่าท่านจะเอาไปต้มหรือเอาไปแกงนะครับเนาะ <laughs> ก็มีพ่อแม่พี่น้องและประชาชนนะครับที่มาเที่ยวซื้อของตลาดนัดนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านล่ะครับ ท่านมีอะไรทานกันแล้วหรือยังครับ ถ้ายังไม่มีบอก เฉลิมศรีสมโภชก็ได้นะครับ เดี๋ยวช่องเฉลิมศรีสมโภชจัดการให้นะครับ ท่านจะชอบอะไรจะทานอะไรสั่งได้เลยนะครับ เครื่องแต่งตัวนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ <laughs> คู่เหมือน <laughs> อ๋อ สวัสดีครับ <laughs> อ่า